ท่านผู้ชมคะเราจะไปช่วยเหลือกันต่อนะครับเป็นเรื่องของการเตือนภัยค่ะอย่างที่บอกนะครับพอมีปัญหาเศรษฐกิจเช่นนี้หลายคนก็พยายามที่จะหารายได้ก็ต้องเตือนกันนิดหนึ่งค่ะกลุ่มผู้เสียหายนะคะออกมาร้องเรียนผ่านทางรายการสถานีประชาชนบอกว่าตอนนี้นะมีเท้าแชร์มาชวนออมเงินนะผ่านบ้านตั้งชื่อว่าบ้านชุพารวยนะก็มีคนสนใจค่ะไปลงทุนร่วมด้วยนะตอนนี้มูลค่าความเสียหายกว่าสิบล้านบาทโดยเจ้าของบ้านนะฮะเท้าแชร์ก็บอกว่าเอาละจะรับผิดชอบนะแถมมีการกินยาฆ่าตัวตายแต่ว่าไปล้างท้องทันนะฮะมาแสดงความรับผิดชอบนะฮะว่ายังไงไม่หนีเดี๋ยวจะเรียกมาเซ็นสัญญาปรากฏว่าพอคุณหมอล้างท้องเสร็จหายไปเลยค่ะผู้สื่อข่าวของเรานะฮะคุณธิดารัตน์อนันตรกิติรายงานค่ะ
ลูกแชร์ที่ได้รับผลกระทบจากกรณีถูกหลอกเล่นแชร์บ้านชุพารวยกว่า ยี่สิบ คน เดินทางเข้าแจ้งความให้ดำเนินคดีกับนางสาวเอหรือเจชุพารวย หลังเปิดเพจชักชวนให้คนมาเล่นแชร์และออมเงินโดยให้ดอกเบี้ยสูง เปิดให้ออมเงินต่ำสุด สี่ร้อย บาท สูงสุด ห้าแสน บาท ดอกเบี้ยร้อยละยี่สิบของเงินที่ออม เช่น ออมเงิน สี่ร้อย บาท เจ็ด วัน รับเงินคืน สี่ร้อยยี่สิบห้า บาท ออมเงิน สามหมื่น บาท สิบห้า วัน รับเงินคืน สามหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท ออมเงิน สามหมื่น บาท สามสิบ วัน รับเงินคืน สี่หมื่น บาท นอกจากนี้ยังมีโปรโมชั่น หากสะสมยอดครบ สองแสน บาท จะได้ทองคำจากเท้าแชร์ ซึ่งในช่วงแรกมีการจ่ายเงินจริง แต่ช่วงหลังกลับบ่ายเบี่ยง จนกระทั่งวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม ผู้เสียหายทราบข่าวว่าเท้าแชร์ดังกล่าวกินยาพยายามฆ่าตัวตายขณะพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ผู้เสียหายจึงเดินทางมาทวงถามที่โรงพยาบาล พร้อมกับมีการนัดหมายให้เซ็นสัญญาคืนเงิน สุดท้ายเท้าแชร์กลับหลบหนีและไม่สามารถติดต่อได้อีกเลย
คือเหมือนประมาณว่าเขาเบี้ยวจ่ายเงินนะคะถึงกำหนดจ่ายแล้วก็ไม่จ่ายอะค่ะ
ยอดเยอะไหมฮะ
ก็เยอะเหมือนกันนะคะ
น่าจะสิบล้านขึ้นค่ะ
ทั้งหมด ทั้งหมดเนี่ย เรามีคนที่มาเดือดร้อนประมาณเท่าไหร่ที่ในกลุ่ม
นับร้อยค่ะร้อย
หลักร้อยอะค่ะ
นับร้อยค่ะ
หลังจากนี้ผู้เสียหายจะมีการรวมกลุ่มเพื่อแจ้งความที่กองปราบปราม ให้ติดตามตัวเท้าแชร์มารับผิดชอบชดใช้เงินกว่า ห้าสิบสอง ล้านบาทคืน คาดการยังมีผู้เสียหายอีกหลายคนในหลายจังหวัดตกเป็นเหยื่อเช่นเดียวกัน ธิดารัตน์ อนันตรกิติ ไทย พี บี เอส รายงาน